มาจ้าพี่น้อง พี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามค่ะ พามาผัดสุกี้แห้งค่ะพี่น้อง ผัดสุกี้แห้งอันพอดีผักกับเส้นนั่นเหลือจากกินเนื้อย่างค่ะพี่น้อง กินหมูกระทะก็เลยมาผัดนะคะ ผัดผัดสุกี้ใส่ ใส่น้ำจิ้มสุกี้นะคะพี่น้อง ได้ที่แล้วล่ะ พี่ก็จะปรุงแล้วค่ะ ซิมแล้วนะคะ คันถ้าบ่พอเขาจังเติมน้ำจิ้มสุกี้ลงอีกนะคะ ไปแซ่บๆน้ำพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans เด้อจ้ะ มามามาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ ผัดสุกี้แห้งค่ะพี่น้อง สุกี้แห้งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง น้ำจิ้มตาพันไทยค่ะ พันท้ายนรสิงห์นั่นแหละตาพันไทยนะคะ มาจากบ้านเฮานั่นแหละค่ะ พี่อันเหลืออันตับ ตัวนี้ตับด้วยพี่น้อง อันนี้ตับค่ะ อันนี้คือตับค่ะ พี่ผัดใส่ตับพี่น้อง หลังจากกินเนื้อย่างแล้วนั่นแหละพี่เหลือพี่ก็เลยเอามาเฮ็ดสุกี้แห้ง แล้วพี่ก็เลยเอาตับมาหั่นลงนะคะ ตัวนี้เป็นตับงัวค่ะ ตับ จังหวะสีเพิ่นเป็นจังซี่นะคะ พี่น้อง ตับ ใส่น้ำสุกี้เข้าไปค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปรุงรสอีกค่ะ พอดีแล้วนะคะ พี่ก็สิเอาน้ำสุกี้ตัวนี้ใส่น้ำนะคะ มาเด้อ มากินน้ำพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามนะคะ แซ่บๆอยู่มินิโซตาอเมริกาหมองเก้าพี่น้องค่ะ ขึ้นไปทุกโต๊ะพี่สักคน มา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 ได้แล้วค่ะ ได้เรื่อง อายทวนทวนพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆค่ะ มันฮ้อนอยู่ สุกี้บ้านเราค่ะ เดี๋ยวซิมสักก่อนเนาะ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง มาค่ะรสเปรี้ยวๆนัวๆหวานๆเผ็ดๆ แซ่บแซ่บคัก อืม บางคนเพิ่นก็จะเอาอัน อันของที่เหลือจากกินเนื้อย่างเกาหลีนะคะ เนื้อย่างผัดโป๊ยเซียนเพิ่นก็ผัดวุ้นเส้นคือกันนะคะ เพิ่นก็เอาวุ้นเส้นมาใส่น้ำนะคะ ใส่เครื่องเข้าไปนะคะ ผัดธรรมดาให้โป๊ยเซียนผัดเนื้อแซ่บๆนี่นะคะ บ้านเฮานี่นะคะ มาเด้อ มากินนำกันนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตาจากครูซูมาดาม Hans นะคะ เลิกงานพี่น้อง เลิกงานแล้วก็หิวข้าวสั่นมา ปกติพี่จะบ่ค่อยกินข้าวอั่น พี่บ่กินข้าวแลงหั้นนะ พี่กินข้าวมื้อละเทื่อ พี่จะกินแต่ข้าวเช้า กินข้าวเช้าแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ บ่ค่อยอั่นกินหลายคาบนะ บัดนี้พี่มากินข้าวเที่ยง เลิกงานเที่ยงก็กินเที่ยงพี่น้อง เที่ยงกว่าๆ เที่ยงสามสิบเจ็ดนาที อืม ตัวนี้คือผักขึ้นฉ่ายค่ะ กินประจำพี่น้องผักขึ้นฉ่าย บางเทื่อพี่ก็นั่งยำเล่น นั่งกินเล่น แซ่บๆพี่น้อง หอมน้ำจิ้ม กลมกล่อม ใส่ไข่สามหน่วยพุ่น <laughs> มื้อนี้บ่อยากกุ้ง ซุเทื่อสิเอากุ้งมาหอบโพะลงบัด มื้อนี้เป็นรูปบ่อยากกุ้งเลยเอาตับมาใส่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินแต่กุ้งได้ก็เบื่อ มามาจ้ามา จวดจวดนำกัน สุกี้นะคะ สุกี้แห้งนะคะ ผัดสุกี้แห้งค่ะ กินแซ่บๆกับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามค่ะ เกลี้ยงจานเลยพี่น้องหิวหลายนะคะ เมิดแอดแสด ความหิวเนาะพี่น้องเนาะ กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มนะคะ กินมื้อละคาบ ขอบคุณขอบคุณนะคะ เพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ พี่น้องป้องปายเขามาให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ พี่ตุ๊กตาพามาเฮ็ดสุกี้แห้งนะคะ มาเฮ็ดสุกี้แห้งกินเที่ยงนะคะ กะสิขออำลาพาจากนะคะ สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาคิดหยังก็ได้สมความปรารถนาเด้อจ้า อยู่ดีมีแรงโชคดีมีชัยสุขุสุขคนจ้า จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ